รีวิวสุดยอดแท็บเล็ต Samsung Galaxy Tab S แปด Ultra เร็วแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา หน้าจอใหญ่ถึง สิบสี่จุดหก นิ้ว เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแท็บเล็ตตัวท็อปรุ่นเรือธงจาก Samsung นี่คือ Samsung Galaxy Tab S แปด Ultra นะครับ เป็นแท็บเล็ตที่เปิดตัวพร้อมกันกับสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งโอ้โหตอนนี้ตัวสมาร์ทโฟน เอส ยี่สิบสอง นะฮะ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่ายอดจองไปไกลมากๆแล้วนะครับ ใครไม่ได้จองเนี่ยจะได้เครื่องช้ามากๆนะครับในขณะที่ Tab เอส แปด Series ชุดนี้ก็ขายดีเช่นกันนะครับ ไม่มีของแล้วยังเหลือหนึ่งตัวมาให้ผมรีวิวในวันนี้นะครับ รอบนี้เนี่ยถือว่า Samsung เขายกทัพมาแบบเต็มอัตราศึกจริงๆนะครับ จัดกันแบบเต็มๆ ทั้งสเปคและดีไซน์ เรียกว่ามีเท่าไหร่ใส่หมดไม่ต้องยั้งกันเลยทีเดียว เฉพาะตัว Tab เอส แปด Series นะครับเขามาทีหนึ่งเนี่ยสามขนาดหน้าจอเลย อย่างตัวเล็กสุดก็คือ Samsung Galaxy Tab เอส แปด นะครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วโอ้โห ผมพูดตอน hands-on นะครับ ข้อมูลผิดไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวกลางก็คือ Samsung Galaxy Tab เอส แปด Plus ตัวนี้หน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วและตัวที่วางอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับ นี่คือ Samsung Galaxy Tab เอส แปด Ultra หน้าจอใหญ่ถึง สิบสี่จุดหก นิ้ว ใหญ่มากๆ คือ Samsung เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาแข่งกับคู่แข่งที่เป็นแท็บเล็ตด้วยกันละ คราวนี้เนี่ย Samsung มองข้ามรุ่นเลยนะครับ ขึ้นไปชกข้ามรุ่นเลย ตั้งใจจะให้แท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ขึ้นไปสู้กับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กอยู่ คือคุณสามารถมีแท็บเล็ตตัวนี้แทนการใช้โน้ตบุ๊กได้เลย เพราะหน้าจอเขาใหญ่เท่าโน้ตบุ๊กแล้วโอ้โหสเปคก็จัดมาแบบเต็มๆ น่าสนใจมากๆ มาดูรีวิวกันครับ เริ่มต้นที่ดีไซน์ครับ Samsung Galaxy Tab เอส แปด Ultra นะครับ มีสีเดียวให้เลือกเลย นั่นก็คือสีกราไฟต์ครับ ผมว่าสวยดีนะ สีนี้คมคมเข้มเข้มดูขรึมๆดี แล้วก็ไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนะครับ เหมาะมากสำหรับการพกพานะครับ มีสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งในเรื่องของการออกแบบก็คือ Tab เอส แปด ทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับ นอกจากขนาดหน้าจอที่ไม่เท่ากันแล้ว ความหนาของตัวเครื่องยังไม่เท่ากันอีก คุณผู้ชมลองทายดูว่าตัวเล็กสุดกับตัวใหญ่สุด ตัวไหนหนาสุดตัวไหนบางสุด <laughs> กลายเป็นว่าหน้าจอเล็กสุดนะตัว สิบเอ็ด นิ้วหนาที่สุด ตัวนี้ครับหน้าจอ สิบสี่จุดหก นิ้วใหญ่สุดบางที่สุดครับโอ้โหตัวเครื่องบางเพียงแค่ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเอง บางมากๆครับบางในระดับที่ว่าเราไม่เคยคิดว่าสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตจะบางได้ขนาดนี้ผมว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยแทบไม่มีวันบางได้ขนาดนี้เลยเพราะตัวนี้เนี่ยพอดูจาก sizing ของเขาแล้วนะครับหน้าจอที่ใหญ่ทำให้เขาสามารถกระจายชิ้นส่วนต่างๆลงไปแล้วรีดความบางของตัวเครื่องลงมาให้เหลือระดับ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรได้ ในขณะที่ตัวเล็กตัวแท็บ เอส แปด หน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วหนากว่านะครับตัวนั้นหนา หกจุดสาม มิลลิเมตรเนี่ยโอ้โหตัวนี้บางจริงๆแล้วหลายคนจะกลัวพอบอกว่าเป็นแท็บเล็ตหน้าจอ สิบสี่จุดหก นิ้วใช่ไหมจะกลัวว่าจะหนักถือไหวหรือเปล่า คุณผู้ชมลองคิดดูถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะโน้ตบุ๊กสักหน้าจอ สิบสี่ นิ้วทั่วๆไปในท้องตลาดผมว่าน้ำหนักต้องมีประมาณกิโลหนึ่งกิโลต้นๆหรือถ้าหย่อนกิโลก็ต้องอยู่หลักๆแบบเก้าร้อยกว่ากรัมตัวนี้ครับ Tab เอส แปด Ultra หน้าจอ สิบสี่จุดหก นิ้วมีน้ำหนักเพียงแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบหก กรัมเท่านั้นเอง บางและเบามากๆถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กนี่แทบจะเบากว่าโน้ตบุ๊กประมาณครึ่งหนึ่งเลยอ่ะถือว่าเบามากๆพกพาสะดวกไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ หน้าจอของเขานะครับอย่างที่บอกก็คือ สิบสี่จุดหก นิ้วเป็นจอ Super AMOLED นะครับ แล้วก็มี refresh rate ให้ใช้งานด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตรงขอบ bezel นี่นะฮะมันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ใหญ่แต่ได้หน้าจอที่ใหญ่มากๆขอบ bezel ของตัวเครื่องนี่นะครับมีขนาดเพียง หกจุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้นเอง คือเหลือพื้นที่ขอบไว้บางๆให้เราได้จับได้ประคองเครื่องบ้างถ้าบางกว่านี้นี่คือเราจะไม่มีที่จับที่ถือแล้วนะอันนี้ถือว่าบางสุดๆแล้วล่ะครับ มีสแกนลายนิ้วมือให้มาด้วยนะครับที่หน้าจอสามารถสแกนล็อกอินเข้าเครื่องได้เลย สิ่งที่ Samsung ทำได้ดีมากๆในรอบนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการจัดสเปคครับมีการ fan service แบบสุดๆไปเลยจัดสเปคแบบเอาใจแฟน Samsung ชาวไทยทุกคนนะครับโดยการเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon เป็นไงครับผลที่เกิดขึ้นยอดขายถล่มทลายยอดจองโอ้โหของมีไม่พอขายตอนนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่เลยทั้ง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง และ Samsung Galaxy Tab เอส แปด ทั้งคู่เลยนะครับตัว Tab เอส แปด ทุกรุ่นจะใส่ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ซึ่งในท้องตลาดตอนนี้ก็ถือว่าเป็นชิปเซ็ตที่เร็วแรงและมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้ว แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จัดแรมรอมมาแบบพอดีพอดีเพื่อให้ตัวราคาเครื่องไม่สูงจนเกินไปแล้วมีช่องใส่ memory ให้คุณไปใส่เพิ่มเติมเอานะครับใส่ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่มาก เนื่องจากเขามีขนาดหน้าจอและตัวเครื่องที่ใหญ่มากๆนะครับ จึงสามารถใส่แบตเตอรี่มาได้เยอะถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ และรองรับ Super Fast Charge ของ Samsung ที่มีกำลังไฟชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แบตเยอะขนาดนี้อย่าคิดว่าชาร์จนาน ถ้าคุณใช้ชุดชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ คุณชาร์จ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ แปดสิบ นาทีเท่านั้นเอง โอ้โห แล้วใช้งานนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยใช้งานยาวๆทั้งวัน เรียกว่าแบตเตอรี่เนี่ยยาวนานกว่าโน้ตบุ๊กเยอะ ถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กนะครับ ทั้งหมดนี้รันอยู่บน Android เวอร์ชันสิบสอง บน One ยู ไอ เวอร์ชันสี่ ครับ เรื่องของสเปคจบไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าเมื่อคุณมีแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่อย่าง Samsung Galaxy Tab เอส แปด Ultra ตัวนี้นะครับ คุณจะใช้งานอย่างไรได้บ้าง นี่ สิ่งแรกที่ผมนึกถึงก็คือ Multi Windows อ่าอันนี้ Samsung ก็ทำได้ดีมากๆ ทำมาหลายรุ่นแล้วนะครับ นั่นก็คือการแบ่งหน้าจอ เรามีหน้าจอใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เราแบ่งไปเลยครับ สาม หน้าจอทำงานพร้อมๆกัน สาม แอป ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย Multi Windows ของ Samsung เนี่ยเขาจะทำได้เฉพาะแอปที่ Support หรือรองรับเท่านั้น แต่พอเป็นเวอร์ชันหลังๆนี้นะครับ คุณสามารถเข้าไปใน Setting แล้วเข้าไปที่ Samsung Lab แล้วคุณไป Enable ว่าให้ตัว Multi Windows เนี่ยใช้งานได้กับทุกแอป คราวนี้คุณจะทำงานบนแอปอะไรก็ช่าง คุณสามารถสร้างเป็น Multi Windows แล้วปรับขนาดด้วยนะ Active ได้เลย คุณจะเอาหน้าต่างแอปนี้ใหญ่เป็นพิเศษ แอปนี้ไซส์เล็กหน่อย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อย่างอิสระเลย หรือจะเปิดเกมเล่นเกมพร้อมกัน สาม เกมยังทำได้เลย สุดยอดมากๆ และแน่นอนครับ เป็นแท็บเล็ตของ Samsung ก็ต้องใช้คู่กับ S Pen นี่นะครับ S Pen ที่ให้มากับ Galaxy Tab เอส แปด Ultra นะครับ เป็น S Pen รุ่นที่ไม่ต้องชาร์จแบตด้วย เพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้งานขีดเขียนหน้าจอได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องคอยชาร์จแบตเตอรี่เลยนะครับ แล้วตัว S Pen เนี่ยเขาก็จะต้องทำงานคู่กับแอปพลิเคชันที่ติดมาในเครื่องเลย คุณไม่ต้องไปซื้อเพิ่มไม่ต้องไปหาดาวน์โหลดมานะครับ นั่นก็คือ Samsung Notes นะฮะ Samsung Notes ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นแอปที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ ถ้าคุณจะใช้ S Pen เพื่อการจดบันทึก Quick Note ทำอะไรอย่างรวดเร็วเนี่ยนะฮะ คุณแตะเข้าไปที่ข้าง ๆ จอนะครับ แล้วก็เรียกสร้างบันทึกขึ้นมา แล้วก็เขียนได้แบบด่วนๆเลย ฟีเจอร์ของ Samsung Note นะครับก็ได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นมากมายเลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบมาก ๆ เลยก็คือ handwriting to text ก็คือเอาลายมือที่เราจดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะลายมือไก่เขี่ยของเราเนี่ยสามารถแปลงขึ้นมาเป็นเทคข้อความตัวอักษรได้ เขาอ่านรู้เรื่องด้วยนะว่าเราเขียนอะไรลงไป โอ้โห แล้วเราสามารถ Copy ข้อความชุดนี้เนี่ยเอาไปใช้ในส่วนอื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าดีมาก อีกอันหนึ่งที่ผมชอบคือผมเนี่ยเป็นคนไม่มีฝีไม้ลายมือในการเขียนปากกาเท่าไหร่ เวลาเราจะวาดรูปทรงเลขาคณิตเนี่ยก็แย่มากๆเลยนะครับ เขาจะมีเครื่องมืออย่างรูปร่างที่เป็นระเบียบ อันนี้เมนูภาษาไทยนะ ก็คือคุณตีเส้นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมของคุณเข้าไปได้เลยครับ ตามธรรมชาติที่คุณทำเลย เขาจะดีดปึ้งขึ้นมาเป็นรูปทรงเลขาคณิตสวยๆให้คุณเลยนะฮะ อันนี้ดีมาก กับอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเรื่องของ voice recorder นะครับ ในขณะที่คุณจดบันทึกไปคุณอัดเสียงได้ด้วย เพราะคุณอาจจะจดไม่ทันทั้งหมดที่คุณฟัง แล้วพอคุณอัดเสียงไปด้วยแล้วเนี่ย พอคุณย้อนกลับมาดูโน้ตที่คุณจดเอาไว้นะครับ คุณเอาปากกามาชี้ตรงข้อความไหน เสียงจะเล่นตรงบริเวณที่อัดไว้ตรงนั้นเลย คือมันจะเรียงลำดับระหว่างตัวหนังสือที่คุณจดกับเสียงในเหตุการณ์จริงที่บันทึกเอาไว้ อันเนี้ยดีมากๆ หลายคนไม่เคยใช้ต้องลองไปใช้ดูนะครับ แล้วพอเป็นหน้าจอใหญ่ ๆ อย่าง Samsung Galaxy Tab S แปด Ultra นะครับ คุณสามารถเปิดโน้ตขึ้นมา สอง แผ่น แล้วทำงาน สอง Document ในหน้าจอเดียวกันได้ และ Samsung Note ตัวนี้นะครับยังทำงานได้ยืดหยุ่นมาก ๆ เลยนะครับ คุณอาจจะเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมาแก้ไข เสร็จแล้วก็จะเซฟกลับไปเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ หรือจะแปลงไฟล์เป็นไฟล์นามสกุลอื่น ๆ เอาไปใช้เป็น Document อื่น ๆ ก็ได้นะครับ อย่างเช่น Microsoft Word หรือว่า Microsoft PowerPoint อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ยืดหยุ่นดีมาก ๆ ฟีเจอร์เด็ดอีกอันหนึงนะครับ ที่มีอยู่ใน Samsung Galaxy Tab S แปด นะครับ ที่ต้องใช้งานร่วมกันกับอุปกรณ์ที่เป็น Ecosystem ของ Samsung อย่าง Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra เครื่องนี้นะครับ นั่นก็คือแอปที่ชื่อว่า Clip Studio Paint นะฮะ Clip Studio Paint ตัวนี้เนี่ยเป็นแอปประเภทออกแบบดีไซน์นะครับ ซึ่งในตัวแอปของเขาเนี่ยจะมีเครื่องไม้เครื่องมือให้เราดีไซน์รูปทรงหรือวาดสิ่งต่างๆ ได้เยอะมากๆเลยนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยใน Galaxy Tab S แปด Ultra นะครับ เราเปิดแอป Clip Studio Paint ขึ้นมา เสร็จแล้วเราเชื่อมต่อกับตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra Smartphone ด้วย Companion Mode หลังจากนั้นคุณผู้ชมจะสามารถใช้หน้าจอของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ เป็นที่แสดงเครื่องมือหรือว่า Toolbar ได้ อย่างตอนนี้ผมเลือก Color Picker ขึ้นมา เพื่อที่จะใช้เลือกสี แล้วก็ผมก็สามารถเลือกสีที่ต้องการ เสร็จแล้วก็วาดลงไป เปลี่ยนสีแล้วก็ใส่สีลงไปบนหน้าจอนี้ได้ นี่คือฟีเจอร์เด็ดของเขาเลยนะครับ ตัว Clip Studio Paint ตัวนี้นะครับ ทาง Samsung เนี่ยให้คุณดาวน์โหลดได้จาก Samsung App Store นะครับ แล้วก็ใช้ได้ฟรี หก เดือนเลยนะ และในความเป็น Galaxy Ecosystem ของ Samsung นะครับ คุณสามารถใช้ Galaxy Device ที่คุณมีอยู่ทั้งหมดนะครับ ใช้งานเชื่อมโยงกันได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง สมาร์ทวอช สมาร์ทโฟน หรือว่าตัวแท็บเล็ตนะครับ อย่างเช่น คุณใช้หูฟังรับสายพูดคุยโทรศัพท์ ใช้สมาร์ทวอชในการเปิดแผนที่นำทางนะครับ บนสมาร์ทโฟนเนี่ยคุณสามารถ Copy บนสมาร์ทโฟน แล้วมา paste ลงบนแท็บเล็ตก็ทำได้ หรือถ้าคุณแก้ไขโน้ตบนสมาร์ทโฟนนะครับ บนแท็บเล็ตก็จะแก้ไขตามแบบเดียวกันเลย นี่คือข้อดีของ Galaxy Ecosystem ครับ Samsung มีความตั้งใจจะให้ Galaxy Tab เอส แปด นะครับ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำงานได้ทุกรูปแบบจริงๆนะครับ ล่าสุดนะครับได้ข่าวว่าเขาไปทำความร่วมมือกับแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอ ตัวหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลย นั่นก็คือ Luma Fusion นี่ ตัวนี้นะครับไม่มีบน Android นะครับ แต่ Samsung ได้ไปทำความร่วมมือไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวจะเอามาใส่ใน Galaxy Store ให้เราสามารถใช้ Luma Fusion บน Galaxy Tab เอส แปด กัน สุดยอดมากๆ อย่างที่บอกว่า Samsung Galaxy Tab เอส แปด Ultra นะครับ คุณสามารถใช้งานแทนโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ นอกจากหน้าจอที่ใหญ่มากๆแล้วนะครับ ยังต้องการอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งชิ้น นั่นก็คือ Keyboard Cover ตัวนี้เป็นเคสพร้อมคีย์บอร์ดนะครับ เมื่อรวมร่างเข้าไปกับ Tab เอส แปด Ultra แล้วเนี่ย เครื่องของคุณจะกลายเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งเลย ใช้งานได้เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเลย ก็คือมีคีย์บอร์ดขนาดใหญ่ ปุ่มพิมพ์ได้สะดวก มี touchpad นะครับ แล้ว touchpad นี้เคลือบกระจกด้วยนะ โอ้โห ใช้งานได้ลื่นมากๆ เรียกว่าทำงานแทนโน้ตบุ๊กได้เลย แต่มีประสิทธิภาพดีกว่าด้วย เพราะว่าอะไร คุณไม่ต้องบูตเครื่อง เปิดปิดเครื่องอยู่ตลอดเวลา แล้วแบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้นานกว่าด้วย ประสิทธิภาพของ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ผมว่าเร็วแรงเหลือเฟือ ที่จะทำให้คุณใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ เรื่องของน้ำหนักก็ใกล้เคียงกัน เพราะว่าตัว keyboard cover จะมีน้ำหนักประมาณ หกร้อยสี่สิบสี่ กรัม รวมกับน้ำหนักของ Tab เอส แปด Ultra นะครับ ก็กิโลนิดๆ ผมว่าพอๆกันกับโน้ตบุ๊กที่เป็น Ultra Thin เลย สู้ได้สบายตัวนี้ พูดถึงเรื่องของสเปคกล้องสักนิดหนึ่งนะครับ Samsung Galaxy Tab เอส แปด Ultra นะครับ มีกล้องหน้า สอง ตัว กล้องหลัง สอง ตัว กล้องหน้าเนี่ยจะมี Wide สิบสอง ล้าน แล้วก็ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลังนะครับ ตัว Wide จะเป็น สิบสาม ล้านพิกเซล และ Ultra Wide จะเป็น หก ล้านพิกเซล มีฟีเจอร์ที่เหมาะสำหรับการใช้งานแท็บเล็ตจอใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ตั้งเอาไว้ที่บนโต๊ะทำงานหรือที่บ้าน แล้วคุณก็ประชุมวิดีโอคอลหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับ เขาจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Auto Framing อ่าตัวนี้เจ๋งมากๆนะครับ Auto Framing เนี่ยจะใช้เลนส์ทั้งสองตัวนะครับของกล้องเนี่ยจับเข้าไปที่ภาพคุณ ถ้าคุณอยู่ไกลหน่อยเขาก็จะซูมเข้าไปหาคุณแล้วปรับขนาดให้พอดี แล้วถ้าคุณโยกซ้ายโยกขวาเขาก็จะแพนตามคุณได้ด้วยนิดหน่อย หรือถ้ามีคนมาเพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นสองคน ก็จะปรับขนาดของเฟรมให้พอดีกับสองคน เพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นสามคนก็ปรับขนาดขึ้นมาอีก นี่เป็นไง เรียกว่าไม่ต้องมีตากล้องนะครับ จะถ่ายคลิปทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย โอ้โห เป็น video creator นะครับ ไม่ต้องจ้างตากล้องเลย ตั้ง Tab เอส แปด Ultra ทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยว เอ ไอ จัดการมุมกล้องให้เอง ได้เวลาบอกราคาครับ Samsung Galaxy Tab เอส แปด Ultra ตัวนี้นะครับเขามี สอง รุ่นให้เลือกด้วยกัน นั่นก็คือรุ่น Wi-Fi กับรุ่นใส่ซิม ห้าจี นะครับ รุ่น Wi-Fi เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วรุ่นใส่ซิม ห้าจี สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับจะเป็น RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ทั้งคู่เลย บอกราคาของตัว Samsung Galaxy Tab เอส แปด Ultra ตัวคีย์บอร์ด cover ไปด้วยเลยนะครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ และเมื่อคุณซื้อ Samsung Galaxy Tab เอส แปด Ultra นะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ ได้สิทธิ์ดู YouTube Premium ฟรี สี่ เดือน ฟัง Spotify Premium ฟรี สาม เดือน ได้สิทธิ์ในการใช้แอป Note Shelf นะครับ เป็นแอปจดบันทึกตัวนี้ใช้ฟรีเลย แล้วก็แอป Clip Studio Paint นะครับ ได้สิทธิ์ใช้ฟรี หก เดือน